สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลางประจำปีการศึกษา 2559 เป็นวันที่ 1 วันนี้เวลา 14:48 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปอาคารใหม่สวนอัมพรในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมและมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีทั้งในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีจำนวน 9,984 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมมีพันธกิจในการทำนุบำรุงเผยแพร่ศิลปะและวัฒนธรรมไทยจึงร่วมมือกับกรมกิจ